มันมีของผสมอยู่แล้วนี่
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลิวUwU
ไม่
นะคะวันนี้จะพาไปดูความลับในแมปบุ๊กเกเว่นะคะก็เดี๋ยวเราจะพาไปเอาของกันนะ
ซื้อ มันหอมไหมป้าแตน ดีกว่าอันไปซื้ออัน
เราจะพาไปดูความลับนะคะทุกคน
ไปเฮ็ดอัน
ตอนแรกเราพาไปดูนะคะตอนนี้เราจะพาไปดูอีก
มันหวานเลย มันแบบซักคักๆเลย
ติด เดี๋ยวข้าเขาเล่นไหมมันเป็นแบบซ่าไอ้เนาะ
อืม เอียงดิเอียงหัวทั้งทีเออ
ลงไม่ได้นะคะตัวมันใหญ่มากเลย จะไปตรงนี้นะคะ
ยกเงินทั่ว
จะเอาบัตรตรงนี้นะคะบัตรสีเขียว แล้วก็ไปด้านบนเลยค่ะ
เอียงอีก
ไข
พี่เอียงเอียงข้อลงเออ
จะมีตู้เซฟอยู่นะคะทุกคนมีท่อตรงนี้ทุกคนกดเข้าไปนะคะมันจะมีอันนี้นะคะ
มันจะเอียงเอียง
ทุกคนหาดูตรงนี้มันจะไปเชื่อมต่อกับสระว่ายน้ำนะคะทุกคน
คือยาสระผมห้องนี้
ตรงไปเลยค่ะ
มันจังหอม
มันจะมีห้องนะคะทุกคนกดตรงไฟนะคะ
เสียงแบบนี้
กดตรงไฟทุกคนมันก็จะลงไปให้นะคะทุกคน
เออ
นี่ห้องความลับ
กับป้าไว้จักนาทีวะ
ส่วนมากคนจะรู้เลยนะคะทุกคน
หรือป้าไว้จักนาทีถึงตากูบ่เห็นหุ่ง
กระเป๋าไว้หาที่เลยแม่เอ่ย
กินเรียบง่าย ด้วย
มันตรงนี้นะคะมันจะเป็นหลังร้านนะคะ
ดอกอัญชันปราศจาก สารเคมี ประมาณ10 ถึง 15 นาที แต่
เขาก็มีความรักแค่นี้นะทุกคน
งามเลย เป็นผักชีออก